สวัสดีครับ AutobahnThailand นะครับ ผมบูมออโต้บาห์นอยู่กับพี่
สวัสดีครับ ผมอเล็กซิสออโตบานนะครับ
ครับผมก็เทพ wrap ของเรานั่นเองนะครับผมวันนี้เรามี product นะครับผมที่ไว้ wrap ใสไฟหน้าแล้วก็ไฟท้ายนะครับผมให้เป็นสีชาหรือเป็น smoke ดูดุดันมากขึ้น ฟิล์มนี้ดียังไงพี่
ก็จะเป็นฟิล์มกันรอยแบบสีชานะครับ ไว้ติดไฟติดอะไรก็กันสะเก็ดหินกันอะไรได้ได้หลายอย่างนะครับ
ครับผม แล้วก็ดุขึ้นด้วยสวยขึ้นด้วยแล้วก็เป็น
ถูกต้องครับ
self healing นะครับ ก็คือสามารถเด้งกลับมาสวยงามเหมือนเดิมได้สมมติเป็นรอยจิกรอยอะไรเงี้ยครับ เราโดนความร้อนมันก็จะเด้งขึ้นมาสวยเหมือนเดิมได้นั่นเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามีตัวอย่างนะครับผมใน Continental GT นะครับ ไปชมกันเลยครับผม ครับผมก็ขอฝากช่อง YouTube Channel นะครับ AutobahnThailand นะครับผมแล้วก็ Facebook ไอ จี นะครับ AutobahnThailand นะครับผมแล้วก็ใครสนใจนะครับผมที่จะติดตั้งฟิล์มใสกันรอยที่ไฟหน้านะสีชานะครับผมราคาไม่แพงนะครับ ติดต่อมาเลยครับที่ Line at at Autobahn นะครับ แล้วก็วันนี้ผมครับบูมนะครับผมแล้วก็พี่ Alexis Sanchez
ครับผม
นะมีอะไรพูดกับกล้องไหม
ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
นะ
แล้วก็ฝากถึงสาวๆครับมาเยอะๆครับมาแล้วช่วงนี้เหงานะฮะ
โอเคครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ บ๊ายบาย